สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับตัวนี้เป็น HINOMOTO E15 ตัวนี้15แรงเครื่องยนต์2สูบครับผม คันนี้แถมโรตารี่ไปด้วยนะครับคันนี้มีโรตารี่ด้วยราคา 39,000 บาทครับ 39,000 บาทครับรถ ราคาไม่แพงครับเก่าญี่ปุ่นแท้ครับ แต่สีไม่สวยนะครับสีมีขึ้นสนิมนะครับ สีตามนี้เลย สีเดิมครับ สีล้อทำใหม่ครับสีล้อทำให้ใหม่ นะครับนะเป็นเครื่องยนต์2สูบอ่ะดูเครื่องยนต์ นี่ครับเป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับหัวฉีดเฉียง ขาเหลี่ยมนะครับ เพลาเฟือง อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องหน่อย สตาร์ทเครื่องนะ นี่เครื่องยนต์ติดง่ายครับ ตอนเช้าๆก็เผาหัวทีนึงครับพอได้ติดแล้วติดเลย เดี๋ยวเบาเครื่องดูนะ นี่ครับเบาเครื่องเดินเบาได้ คันนี้ไม่มีคันเร่งเท้านะครับรถรุ่นนี้ไม่มีคันเร่งเท้านะครับมีแต่คันเร่งมือนะครับนี่ดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ นะ เครื่อง 90% เลยครับเครื่องญี่ปุ่น ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับเครื่องดีไม่มีไอแน่นอนครับ ดูระบบน้ำ ไม่มีดันครับ น้ำวนดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับเกียร์ไม่หลุดไม่เด้งครับ ไม่หอนนะครับ อ่ะ ดูระบบอื่น เราเปิดไฟหน้านี่ไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าติดนะไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดไหม ไม่ใช่ไฟเลี้ยวตัวนู้นนี่ตัวนู้นเปล่า นี่ไฟเลี้ยวอ่ะอันนี้ไฟหน้าไฟเลี้ยว อ้าว ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับไม่เป็นไรอ่ะดูยกไฮดรอลิกวางยกวางไฮดรอลิกหน่อยวางลง วางเลย ยกขึ้น นะครับยกขึ้นไวนะครับ ขึ้นไวเอาไฮดรอลิกปกติเลย นะครับราคา 39,000 บาทครับ 39,000 บาท นะครับได้สภาพนี้เลยครับ 39,000 บาท ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับHINOMOTO 15 แรงนะครับตัวนี้เครื่องยนต์2สูบ มาดูรถจริงได้ที่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับเบอร์โทรติดต่อก็0814936871อ้าวลองขับหน่อยถอยหลังเดินหน้า ตัวนี้3เกียร์ครับ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง นี่ พื้นที่เรามันแคบหน่อยครับเราก็ลองให้ดูคร่าวๆ ในเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง นี่ ลองใส่เกียร์3วิ่งถอยหลังแล้วลองใส่เกียร์3วิ่งดู นี่จะมืดหน่อยครับ เบรกอยู่จึ๊บครับ โหยกล้อ ยกล้อไปเลย วิ่งเร็วอยู่นะครับเห็นคันเล็กๆนี่วิ่งเร็วนะครับ เหมาะสำหรับเข้าสวนตัดหญ้าเนี่ย ผมว่าเหมาะมากเลยครับเนี่ยรถขนาดนี้กำลังตัดหญ้ามุดตัดหญ้าในสวนนะครับ เป็นเพลาเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทครับ 39,000 บาท พร้อมโรตารี่เลยครับผม ก็มาดูมาชมได้ครับที่บ้านเขาสามยอดนะครับผม มาทดลองขับกันได้ครับ ฝากด้วยนะครับผม โชติรถรถไถมือสอง สวัสดีครับ